ผมรู้สึกว่าก็คือปล่อยๆ ไป
Let's go.
ได้ทำมันเป็นเหมือน
สู้
งานอดิเรกอันนึงสนุกสนุก เอาใครต้องโดดน้ำเนี่ย
พี่เรียว
อ่ะพี่ไม่ต้องโดด
พี่แน็กกระโดดได้ค่ะ
อ่ะเลี้ยว
เรียวจัมเหรอ Real jump now. Ready to jump.
ผมว่ามันขี้เกียจทำอาหารแน่เลย
เก่งมาก
Okay.
You jump ทำไม
Okay.
ปล่อยเพลงประมาณว่ามีเพลงหลายแนวเพลงต่อไปเนี่ย
Again.
Again.
อังคารกับเสาร์ก็เอา
Again.
Again.
เป็นเพลงที่
Again อะไรคะ
Again, really?
คุณดูด้วยเลยก็ได้วะ
Wow.
Again PK.
Yes, again.
ทุกคนเขาบอก again PK
Again, one more time, one more time.
เพลงต่อไปผมเชื่อว่า หลายคนชอบ
ข
น่าจะตรงกับหลายคนนะครับอังคารกับเสาร์
อบคุณพี่ตัวเล็กค่ะ ขอบคุณที่อย่างน้อยไม่ให้หนูโดนนะ ขอบคุณค่ะพี่ปูปี้
ไม่
ขอบคุณค่ะคุณพี่ KN Kenny คุณพี่
Kitchen very hot
M OK คุณพี่ Not OK คุณพี่บีคินคุณพี่
It's really hot.
PSCN ขอบคุณค่ะ พี่ตัวเล็กครั้งนี้ช่วยชีวิตหนูมาก
ท่อนออฟจริงๆท่อนออฟเนี่ย ผมก็จะแย่งร้อง
Swim and
Again.
แล้วแต่ว่าเอ้ยโอ้ยท่อนมันเพราะท่อน
I'm scared.
Don't be scared again.
มันน่ารัก
I'm scared
มันมี
Come on, no.
real.
One more time.
ไอออฟวิ่ง
จริง
One more time.
ไอออฟกลัวโดดน้ำนะครับวิ่งหนีช่วงนี้
You know if again คุณคิมเนี่ย jump
ย้ายตู้ย้ายอะไรตรงฟุตบอลด้วยเดี๋ยวว่าจะพูดเดี๋ยวพาเพื่อนๆ
No. Baby
I
ดูว่า
Charlie.
แต่ละจุดเป็น
know, I know in the future I jump sure
อะไร เพื่อนๆถามจริงฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยผมอยากรู้
because Charlie and พี่ฮาจอง very strong.
Play, play, play.
นี่ปิดก่อน
Ready.
ชัดเลย
Next one, lose. Next one, lose. Jump.
หนูว่าหนู
เสียงชนกันได้ เนี่ยผม เล่าอีกทีนึงเผื่อเมื่อกี้ไม่ได้ยินก็คืออันนี้ก่อนบอกก่อนพี่ตาลเนี่ยคือพี่ตาลเนี่ยเป็นหมาที่ตอนนี้ร้องทั้งวันทั้งคืนครับผมเลยรู้สึกว่ามันน่าจะชอบอยากแบบวิ่งไปนู่นไปนี่บ้างก็เลยเอารถเข็นอันนั้นให้ป้าตาลก็ชอบนะครับผม ยิ่งเข็นสนุกสนุกป้าตาลยิ่งชอบเลย
Everybody, สู้สู้ สู้สู้ really, really.
เพลงล็อกน่าจะเป็นช่วงประมาณเพลงล็อกจะเป็นช่วงประมาณหลัง 2-3 เดือนนี้เพื่อนๆก็ตอนนี้ขอทำเพลงแบบกับน้องๆไปก่อนอยากสนุกสนุก กับน้องๆไปก่อนอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างหรือเจอกันบ้างจริงๆอยู่กันขนาดนี้เป็นอะไรที่ นานเว่อร์ๆแล้วอยู่กันมาปี2 ปีแล้วเนี่ยเอาแค่นับ1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังเป็นอะไรที่แบบ เร็วเวอร์เลยเร็วจนตกใจนะปีนี้น่าจะเร็วที่ เร็วเกือบที่สุดในชีวิตมั้งผมคิดว่านะใช่ไหม
King.
เร็วไหมปีนี้เพื่อนๆคิดดูดิว่า เพิ่งนั่งกินหมูกระทะกับน้องๆแล้วก็กำลังจะ ถึงอีก1 ปีแล้วเขากำลังแข่งกันสนุกกูคุยอะไรวะเนี่ย วันนี้หยกมาด้วยเดี๋ยวไปคุยงานกับหยกด้วยมาไลฟ์แป๊บหนึ่งกับเพื่อนๆหน่อยเพราะว่าอยากไลฟ์ทุกวันทุกวันนะครับสนุกดีได้เจอเพื่อนๆไอ้ก้าว มึงแต่งเพลง ROV ดีมากไอ้ก้าวมันแต่งเพลงเกี่ยวกับ น่ารักน่ารักเพลงรัก ROV เสียดายถ้าได้ออกแบบว่า 6-7 ปีที่แล้วน่ารักเลย แต่ว่าอันนี้ก็ทำปล่อยเล่น เปล่าบอกเพลงน่ารักดี
ไอ้สตาร์ทเหรอพี่
มีเพลงคุณแม่ด้วยเพลงคุณแม่ไหนเล่าให้ฟังเล่นหน่อยเพลงคุณแม่เป็นยังไงดูเขาแข่งกันจริงจังอยู่กูควรจะทำอะไรกับเขาไหมเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรพี่ ผู้คนเขาเลือกไอ้นี่กันได้ว่าฟิล
รอบนี้เขาบอกว่า ใครคะแนนเยอะสุดโดดน้ำ
อย่ามองหน้าผม อย่ามองหน้าผม
ไม่เป็นไรหรอกช่วงนี้ นี่เล่าก่อนว่าเพลง
อ่า เพลงคุณแม่
เพลงคุณแม่เดี๋ยวต้องให้คุณแม่รีบฝึกร้องแล้วเพลงคุณแม่เกี่ยวกับคนแก่ติด
นะ
TikTok
ใช่ต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่งัดออกมาจากผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยโดนที่แบบว่า เพื่อนๆน่าจะเคยมี feel แบบว่า
ผมเคยนี่ตอนเด็กเนี่ยเวลาพอเราเล่นโทรศัพท์นานเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวสายตาเสียเนี่ยเจอแน่นอนแล้ว
อ่า
แล้วก็ เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่
ใช่แต่ก็โทษมือถือไว้ก่อน
เราก็เลยเอามาทำเป็นเพลง ใช่
เป็นเกียร์
แต่ตอนหลังเรื่องจริงที่เกิดขึ้นคือพ่อแม่ติดโทรศัพท์มากกว่า
ใช่
คุณพ่อแต่ว่าเป็นอะไรที่ดีนะคนแก่พอเขาได้เล่นอ่ะ
ก็อย่างนั้นก็เขาก็ไม่เหงานะพี่มันเป็นสิ่งที่ดีนะผมว่า
ใช่ถูกต้องให้เขาเล่นไปเถอะ
ใช่ฮะ
อะไรนะถ้าใครแพ้ก้าวโดดน้ำนะครับ บาครั้งไม่ค่อยไหวแล้ว วันนี้ไปดู location มาร้อนมาก
อ่าไปที่ไหนมาพี่
ไป ร้านสปาเกตตี้ที่อร่อยอร่อยปิดไปแล้ว
อ่า
เพื่อนๆวันนี้ร้านสปาเกตตี้ที่อร่อยอร่อยไม่รู้เขาย้ายไปที่ไหนนะแต่ว่าแบบอร่อยมากตรง
ทำไมไม่เห็นซื้อมาฝากเลย
มันปิดยังก็จะกูซื้ออะไรล่ะ
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้โหนานๆจะไปทีมันต้องไปกินที่ร้านเขาเป็นแบบว่าบึงกว้างๆบึงกว้างเลย
อ๋อนานๆจะไปที อ่า
แม่จิ๊บร้องเพลงเพราะมากใช่เขาร้องแบบว่าสไตล์แบบของเขา โอ้โห มันร้อนมันที่เกียจทำอาหารไม่ใช่หรอกไอเลียวอะไอเลียวมันที่เกียจทำอาหารนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย
คือตอนแรกอะความตั้งใจแรกผมอะผมก็นั่งดูไลฟ์ใช่ไหมแล้วผมก็เห็นออฟเดินไปกินอะไรก็เลยว่าจะเดินไปกินเดี๋ยวพี่เรียกมาก่อน ได้แต่ว่าไม่เป็นไร
ได้ไปทำให้เสร็จกูได้รอกินด้วย
ได้
จะให้หยกกินด้วย
ใช่ ไปวันนี้ไปดูโลกับสาวคนไหนครับ ไปแล้ว
ช่างมันนะ คือมันปั่นนะมันกวนตีนนะแต่ก่อนมันปั่นนี่ผมจะห้ามแบบห้ามจริงจังนะตอนนี้คือใครจะปั่นอะไรช่างเต็มเหนียวไปเลย <laughs> ไหนวันเมื่อ3 วันที่แล้วก็ปล่อยเพลงแบบว่า ตลกตลกเนาะก็วันนี้ปล่อยเป็นเพลงแบบ น่ารักน่ารักฟังสบายๆนะคิดว่าหลายคนก็อาจจะชอบหลายคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยทีแต่ว่าถ้าแบบใครชอบก็เป็นเพลงที่ ฟังเรื่อยๆได้นะครับผม
No. Four. No
เดี๋ยวสักแป๊บก็ไปอยู่กับ
Number one jump.
ใช่ร้านปิดแล้ว
Number one, number four, you jump.
Number one jump.
Number one, number four, two.
No.
ใคร
M cool.
ไม่ก็ยังไม่ได้ตกลงข้อตกลงกันเลย
Number one jump. Everyone know.
ฮะ
Everyone know.
เออ
ทุกคนรู้แล้วว่า number one jump ดูนะ Yeah. Number one jump.
Charlie, jump.
นี่ Let's go, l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 et's go. Jump, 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 jump.
ร้านอร่อยมากไหนเคยไปอ้าวก็ แก้มเยอะๆนะครับ
จริงๆจริงๆพี่แน็กอยากเล่นน้ำแหละทุกคน
น้องรอคุยงานอยู่ บินมาจากไหนนะลืม นอร์เวย์
ใช่ No way.
บิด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 
You jump.
ร้านเขาเป็นร้านอะไรนะ อร่อยมาก สปาเกตตี้ของอร่อยอร่อยเกินราคานะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้กินข้าวแค่แบบตามห้างทั่วไปเนี่ยก็ราคาสูงละ บางร้านก็แบบไม่ได้อร่อยมากหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าที่ร้านคาเฟ่นะอร่อยสุดๆเลยของดีมากๆ อย่าเพิ่งเบื่อนะเพื่อนเดี๋ยวมาคุยทุกๆวันคุยวันละนิดวันละหน่อยวันอื่นอาจจะเยอะกว่านี้หน่อยแต่ว่าวันนี้ แป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปคุยงาน น้องมา จาก ที่ไกลนะครับผม ไอเรียวก็โดดไม่พักเลย เฮ้ยใครจะจมน้ำบอกด้วยได้ลงไปช่วยทัน
เขามีแต่เขา smile
Why you guys don't jump? Oh, you crazy?
ผมว่าเสียงไอ้ป้าตาลเนี่ยมันดังแล้วนะเสียงไอ้เรียวเนี่ยดังมากคือ เราไม่ต้องเปิดลำโพงมันเลย ได้ยินชัดแจ๋วนะครับผมมันอยู่ตู้นู้นผมได้ยินถึงในบ้าน มันน่ารักนะครับมาแบบว่าเข้างานแบบว่าเข้ามาทำงานอย่างกับเป็นงานเป็นเวลาเลยเที่ยงบ่ายมาแล้วแล้วก็ทำทำทำสนุกดี จริงนึกว่าเปิดลำโพงดังสุด คุงขิงก็ช่วงนี้มาบ่อยเพราะว่าตกลงกันว่าโปรโมทเพลงแล้วก็ จะปล่อยเพลงเป็นงี้ จะ ใครทำเสร็จปุ๊บก็เราก็ปล่อยถ่ายมีง่ายๆปล่อย ถ่ายแบบแค่เป็นคำอ่านง่ายๆแล้วก็ปล่อยถ่ายคำอ่านง่ายๆปล่อยนะครับมันเน้นแบบว่าเดี๋ยวลองร้องเล่นใน TikTok มาใช้แผ่นเสียงใช้อะไรเงี้ย
ตอนนี้เหลือ100
อ้าวหลุดมาได้ยังไงเนี่ย
พี่แน็กไม่จำอ่ะทุกคนคะพี่แน็ก number one แต่พี่แน็กไม่ยอมจำ
เอาอะไรตกลงอะไรกันไงยังไม่รู้เลย
number one จำ
ฮะ
number one จำ
อะไรนะไอเบสจะโดดน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ต้อง PK แข่งกับผมก่อน
โอ้โหไม่เอาอ่ะ <laughs> ไม่เอาอ่ะ <laughs> อืม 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 <laughs> นี่ ช่วงนี้น้ำขึ้นสูงมากนะครับเรามีท่อระบายน้ำนะครับมันเลยแบบว่าระบายออกปลาในหน้าจอไปว่ายน้ำในท่อธรรมชาติกันเต็มเลย แสงดีหล่อขึ้นใช่ครับ ต้องนั่งย้อนแสงแบบนี้แหละ ถ้าผมสั้นนะครับ เดี๋ยวนี้คนตลกไม่มีเลยผมละงงมากเลยทำไมอยู่ดี TikTok ผมมันไปติดตามแต่ คนสวยๆไม่เคยกดติดตามคนสวยๆเลยนะเพื่อนอยู่ดีทำไมไม่แต่คนสวยๆไม่รู้งงไปหมดเลยเนี่ย ผมจำได้ว่าผมกดตามแต่ผู้ชายหนุ่มๆนะครับแต่ทำไมตอนนี้มันเด้งมาแต่ สาวๆสวยๆไม่รู้ แปลกมากเลย TikTok ลวนนะครับ ลงมาจอดทิ้งที่เพื่อจะได้อยู่ใกล้เธอ อู้โอ เดี๋ยวแป๊บนึงผม นี่ มีเพลงหนึ่งผม เพื่อนๆชอบแน่นอนไม่รู้ชอบไหมแต่ผมว่าชอบแน่นอนชื่อเพลงนี่ ชื่อเพลงที่ทำกับเลียวชื่อเพลงน่ารักนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเพลงที่ทำ ชื่นใจที่ได้ชื่นชมบวกกับอารมณ์ที่มันช่วยนำพาอันนี้ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งแต่มีอีกเพลงหนึ่งลืมชื่อไว้ ทำจนลืมละเพลงอะไรวะ เพื่อนๆทำเพลงจนลืมชื่อเพลงเว้ย ชื่นใจวิทยู น่ารัก อะไรวะ ไลฟ์ทุกวันนะครับผมตกลงเพื่อนแล้วไลฟ์ทุกวันให้มาดู หนุ่มตุ้ยนุ้ยนะครับ ไม่ใช่อังคารกับเสาร์อังคารกับเสาร์อันนี้ผมร้องคนเดียว คิด กำลังหาคำ อีสานน่ารักน่ารักใส่อยู่ ร้องว่าอะไรวะผมลืม ชิมกันเด้อ คิดหาจะเน จะเน จะเน พอรู้ว่าโลกใบนี้นั้นนะมีเธอ ชื่อเพลงโลกสีชมพูนึกออกแล้ว น่ารักแน่ๆร้องว่าเป็นเพลงแรกที่จะร้องแบบเสียงสบายๆนะแบบไม่เล่นเสียงสูงนะครับก็จะเป็นเพลงที่ผม รับรองสบายแน่นอนร้องประมาณว่าแบบ พอรู้ว่าโลกใบนี้นั้นนะมีเธอ โลกใบเดิมของฉัน นั่นแหละช่างมันลืมละ บุญตวบน่ารัก ไอ้วันที่ถ่าย MV สกอยสนุกตลกมากนะครับวันนั้นก็อ้าว ผมลืม พี่ยุ้ย ไอ้เบส ไอ้เบส มอไซค์พี่ยุ้ยบอกกูไม่คืนแล้วนะ
ไม่คืนแล้วเหรอ
ไม่คืนแล้ว วางไว้นานเกินมา10 วันแล้วยึดแบบที่ดินอะ
ยึดงั้นผมเอาไปขับนะ
ยึดแล้ว กูขับ คันนี้
แลกกัน
อ้าวคิดดูดีไม่ดีกูจอดในห้องกระจกอะ
ไม่ผมเพิ่งซื้อรถใหม่แลกกัน คุ้มผมเพิ่งออกผมออกใหม่กว่า
แต่กูชอบลายนี้
เดี๋ยวผมไปทำเดี๋ยวผมเพ้นให้
ไม่เหมือนโค้งอันนี้มันสวยกว่า
ทีนี้ผมว่าผมแพ้คุณกิ่งอะพี่ดูหน้าพี่แป๊บนึงเนี่ย
<laughs> กูก็แพ้ได้อย่าใครแพ้ทำอะไรเนี่ย
ไม่ทำอะไรผมแค่แบบว่า
อ๋อ เออ พี่ยุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ทุกคนครับ มีเอาหงอาหารมีเสื้อผ้ามีอะไรใส่นะครับผม แล้วไม่น่าเชื่อนะครับมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผมคันใน MV เพื่อนๆคิดดูดิ ลายน่ารักขนาดไหนอ่ะ พี่ยุ้ยขอบคุณครับไม่ต้องเกรงใจครับพี่ยุ้ยก็เหลือแค่รอพี่ยุ้ยเซ็น โอนลอยมานะครับเดี๋ยวผมก็ค่อยไปทำเรื่องที่ขนส่งนะครับผมไม่ต้องเกรงใจครับ <laughs> ผมพูดจริงๆนะพี่ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจนะพี่ยุ้ยขอบคุณครับ ผมใช้ขี่จริงๆนะผมใช้ขี่นะครับผมแล้วก็ผมจอดแบบว่าเอาจอดในห้องในบ้านกระจกเลยครับผม ใช่ครับ อ๋อครับผมใช่ครับพี่ยุ้ยขอบคุณมากครับขี่ดีครับพี่ขี่ดีขี่ดีขี่ดี ขี่ดีสตาร์ทติดง่ายขอบคุณมากเลยครับผม ใช่ครับ พี่ยุ้ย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 ทิ้งเวงนะครับผมพี่ยุ้ยทิ้งเวงแล้วก็ ไม่ยอมคิดตังค์ผมด้วยนะครับผมเอาเวฟไปแต่งร้านพี่ยุ้ยนะครับ แล้วก็บอกให้คิดตังค์ผมด้วยนะครับพี่ยุ้ยไม่คิดตังค์ด้วยนะครับผม คนอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่คิดตังค์แถมมอไซค์ให้อีกคันหนึ่งผมเนี่ยแบบโอ๊ย คือเพื่อน ผมชอบมานั่งนึกนะตอนนี้แบบเฮ้ยปีนี้มันผ่านไวเกินมันผ่านไวแบบ มันไวจนแบบ เราลองนึกถึงแค่ช่วงสงกรานต์นะเพราะว่าช่วงสงกรานต์ผมทำไอ้รอบบ่อเนี่ยไม่ใช่สงกรานต์นะเนี่ยเหมือนความรู้สึกอะเหมือนเพิ่งทำทางเดินรอบบ่อข้างนึงก่อนแต่ว่าทำไปตั้งแต่เดือนอะไรนะ ตั้งแต่กุมภามีนา คือแบบ มีนาเมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหากันยา7 เดือนอะ ไวจริงไวไวมากๆไวมากๆนะครับผม แล้วก็ทาสีห้องน้ำใหม่ กู้เรือขึ้นมา ตอนนี้ในบ่อน้ำไม่เหลือเจ็ตสกีสักลำแล้วนะครับผม ดีแล้วพายเรือชิวๆกันแทนพายคายักชิวๆสบายๆ วันนี้ก็กินขนมจีนอีก โอ้ยอิ่มไม่รู้จะอิ่มยังไงอยากให้เพื่อนๆได้แบบกิน เหมือนกันทุกๆคนนะ เรื่องจริงแก่แล้วชอบคิดนี่ จริงนะเนี่ยถ้าแค่ตัดผมก็พอหล่ออยู่นะหล่อแบบตัวแบบ
ไปแล้วครับเจอกัน
สวัสดีครับผมครับเจอกันครับผม เธอทำฉันยิ้มแก้มเปรเพลงนี้เสร็จตั้งแต่เดือนที่แล้วละแบบประมาณว่าทำเสร็จกันแน่ตอนนั้นว่าจะปล่อยตั้งแต่ตอนนู้นละแต่ว่ามาปล่อยตอนนี้ดิ ป้าเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันดีกว่า อยากโดดน้ำใจจะขาดเลย เสียดายไม่ได้โดดน้ำนะครับ